เข้าไทยแต่ไม่ได้ลงทะเบียนตม.6 ออนไลน์ TDAC ก่อนมาทำยังไงดี ตอนนี้เข้าไทยเริ่มใช้ระบบตม.6 ออนไลน์หรือ Thailand Digital Arrival Card TDAC แล้วนะสำหรับพาสปอร์ตต่างชาติทุกคน เฉพาะพาสปอร์ตไทยเท่านั้นที่ไม่ต้องลงทะเบียน ต้องกรอกออนไลน์ไม่มีใบกระดาษให้กรอก ถ้าไม่ได้ทำตอนเจอตม.เขาจะให้ไปลงทะเบียนก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะ ทุกช่องทางทั้งที่สนามบิน ด่านทางบกทางเรือ จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยแนะนำการลงทะเบียนให้ เปิดเน็ตสแกน QR แล้วกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย แล้วไปเจอตม.ได้เลย แต่ถ้าเป็นที่สนามบินเขาจะมีป้ายบอก Wi-Fi ให้ใช้ฟรี 1 ชั่วโมง ถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่เป็นไร ที่สนามบินมี iPad ติดตั้งไว้หลายเครื่องให้ใช้ลงทะเบียนได้ แต่แนะนำให้กรอก TDAC ก่อนเดินทาง จะได้ไม่เสียเวลา ลงทะเบียนได้ล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนเข้าไทยเลย ให้เพื่อนญาติคนอื่นช่วยลงทะเบียนก็ได้ ลงเสร็จโหลดได้ทันทีไม่ต้องรออนุมัติ ถ้าไม่มีมือถือก็ปริ้นใส่กระดาษมาได้ เข้าไปได้ที่เว็บ tdac.immigration.go.th ได้เลย แต่ถ้าไม่รู้ว่าต้องกรอกยังไง หรือมีคำถามออฟรวบรวมไว้ให้แล้วที่ gonoguide.com/tm